ขอบคุณ นี่คือการแปลรายงาน My Vampire System บทที่ 21 ปีศาจขุมนรก เคนไม่ได้เสียเวลาตื่นตะลึงกับความยิ่งใหญ่ของถุงมือพลังจนของเขานานนัก เขาหยิบหัวหอก ซึ่งตอนนี้มีประโยชน์เพียงแค่เป็นใบมีดออกมา แล้วควักหัวใจของพวกอสูรคลื่นออกมา ก่อนจะพุ่งหายตัวไป การได้รับศาสตราคลื่นชิ้นนั้นมา ก็เหมือนกับติดปีกให้ทีเร็กซ์ ความเร็วในการสังหารของเคนเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดด และตอนนี้เขาสามารถเผชิญหน้ากับอสูรคลื่นระดับ2ได้อย่างมั่นใจ การไล่ล่าของเขาหยุดลงหลังจากที่เขาได้กลิ่นกำมะถันเป็นครั้งที่สอง ซึ่งแตกต่างจากอสูรคลื่น การเผชิญหน้ากับนักรบคลื่นแห่งเผ่าพันธุ์อินเฟอร์นัสเดมอนนั้น เป็นเรื่องยาก แม้ว่าเขาจะมีศาสตราคลื่นแล้วก็ตาม เคนติดตามกลิ่นไปจนถึงภูเขาขนาดใหญ่ กลิ่นนั้นมาจากถ้ำแห่งหนึ่ง ซึ่งสร้างปัญหาให้เขาทันที เนื่องจากเคนไม่สามารถสบตากับเป้าหมายได้ การใช้เครื่องมือวิเคราะห์เซลล์เทียมจึงทำได้ยากขึ้นมาก เขาจะต้องเข้าไปใกล้พอที่อินเฟอร์นัสเดมอนจะเข้ามาอยู่ในระยะของสนามพลังสแกนพื้นฐานของเขา ขณะที่เขาเคลื่อนที่เข้าไปใกล้ถ้ำอย่างเงียบเชียบ ระบบก็ได้ส่งสัญญาณเตือนขึ้น คำเตือน คำเตือน สนามพลังสแกนพื้นฐานได้ตรวจพบเมทริกซ์เวทมนต์หลายอันในบริเวณโดยรอบ หากสัมผัสจะทำให้คาถาทำงาน ตำแหน่งของเมทริกซ์เวทมนต์ถูกทำเครื่องหมายแล้ว ดวงตาของเคนหรี่ลง และความระมัดระวังของเขาก็พุ่งสูงขึ้น ขณะที่ระบบทำเครื่องหมายเมทริกซ์เวทมนต์ที่มองไม่เห็น ซึ่งซ่อนอยู่รอบถ้ำ พวกอสูรนรก แม้จะฉลาดพอที่จะวางกับดัก แต่ปกติแล้วมักจะไม่ทำ ดังนั้นตนที่อยู่ในถ้ำต้องเป็นปีศาจขุมนรกแน่ๆ เช่นเดียวกับที่เผ่าพันธุ์มนุษย์ผู้สังหารพระเจ้ามีหลายหลายสายเลือด เผ่าพันธุ์อินเฟอร์นัสเดมอนก็มีมากกว่าหนึ่งสายเลือดเช่นกัน ตามข้อมูลในสารานุกรมเผ่าพันธุ์มืด เผ่าพันธุ์อินเฟอร์นัสเดมอนมี3สายเลือดหลัก และพวกปีศาจขุมนรกก็ชื่นชอบการใช้กับดักและแผนการต่างๆ เคนหลบเมทริกซ์เวทมนต์ทั้งหมด และเข้าไปใกล้ถ้ำมากพอที่สนามพลังสแกนพื้นฐานจะครอบคลุมถึงตัวอินเฟอร์นัสเดมอน ไม่นานนัก เสียงของระบบก็ดังขึ้นในใจของเขา สแกนเป้าหมายสำเร็จ เผ่าพันธุ์ เผ่าพันธุ์อินเฟอร์นัสเดมอน สายเลือด เผ่าพันธุ์ปีศาจขุมนรก เส้นทางแห่งพลัง วิวัฒนาการแห่งแก่นแท้ นักรบระดับ2 สถานะ ความแข็งแกร่ง 014 ความว่องไว 019 ความทนทาน 027 พลังคลื่นแก่นแท้ 048 หมายเหตุ มีวัตถุแปลกปลอมซ่อนอยู่ภายในร่างกายของเป้าหมาย อย่างที่เคนสงสัย ตนที่อยู่ในถ้ำคือปีศาจขุมนรก ส่วนข้อเท็จจริงที่ว่ามันเลือกเส้นทางแห่งพลัง วิวัฒนาการแห่งแก่นแท้ ทั้งที่มีสายเลือดนั้น ก็ไม่ได้ทำให้เขาประหลาดใจ ไม่ใช่ว่าการมีสายเลือดจะต้องเดินบนเส้นทางแห่งพลังกำเนิดใหม่แห่งดวงดาวเสมอไป บางตนเลือกที่จะไม่เดินบนเส้นทางนั้น เพราะความโหดร้ายของมัน และบางตนก็มีสายเลือดที่เหมาะสมกับเส้นทางแห่งพลัง วิวัฒนาการแห่งแก่นแท้มากกว่า การเดินดุ่มๆเข้าไปในถ้ำคงเป็นการฆ่าตัวตายชัดๆ คาถาจำนวนมากคงจะพุ่งมาต้อนรับฉันก่อนที่จะได้เข้าใกล้ตัวปีศาจขุมนรกด้วยซ้ำ เคนเริ่มพิจารณาเส้นทางที่ดีที่สุด และทำการจำลองสถานการณ์ต่างๆ กับระบบ ไม่นานนัก แผนการหนึ่งก็ปรากฏขึ้นในใจของเขา เขาไปอยู่ข้างภูเขาที่มีถ้ำอยู่ แล้วเริ่มโจมตีมันในหลาย ๆ ตำแหน่ง ก่อนที่จะชาร์จพลังเมทริกซ์ที่ถุงมือขวา และปล่อยหมัดสุดท้ายออกไป การโจมตีเหล่านั้นไม่ได้สุ่มทำไปเรื่อยเปื่อย เพราะระบบได้ทำเครื่องหมายจุดอ่อนไว้ให้แล้ว วินาทีต่อมา เคนก็ใช้ระเบิดพลังจลน์ซ้ำเข้าไปทำให้ถ้ำเริ่มสั่นสะเทือน มันเป็นเพียงเรื่องของเวลาก่อนที่มันจะถล่มลงมา ในเมื่อการวิ่งเข้าไปเป็นการฆ่าตัวตาย เขาก็บังคับให้ปีศาจขุมนรกออกมาแทน หญิงสาวรูปร่างคล้ายมนุษย์ที่งดงามคนหนึ่งปรากฏตัวออกมาจากถ้ำ เธอคล้ายกับมนุษย์ ยกเว้นผิวสีแดงและเขาของเธอ แม้ว่ารูปลักษณ์ภายนอกจะดูเป็นเช่นนั้น แต่ดวงตาของหญิงสาวกลับเย็นชา ขณะที่เธอมองไปรอบๆ ปีศาจขุมนรกสัมผัสได้ถึงคลื่นดวงดาว และรู้ว่ามีศัตรูอยู่ใกล้ๆ เธอค้นพบเด็กหนุ่มที่ถูกปกคลุมด้วยผ้าคลุมสีม่วงเข้มกำลังพุ่งเข้ามาหาเธออย่างรวดเร็ว เดี๋ยวก่อน ได้โปรดอย่าทำแบบนี้ คำวิงวอนและสีหน้าเศร้าสอยของหญิงสาว สามารถทำให้หัวใจของใครก็ตามหวั่นไหวได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเด็กหนุ่ม ทว่าสีหน้าของเคนอย่างแน่วแน่ ไม่ว่าเขาจะได้ยินหรือเห็นอะไร ไม่ใช่ว่าเขาไม่คิดว่าหญิงสาวคนนั้นมีเสน่ห์ ถ้าให้พูดตามตรง ผิวสีแดงของเธอก็ถูกใจเขาอยู่ไม่น้อย โชคร้ายสำหรับปีศาจขุมนรก เคนจะไม่ถอยในตอนนี้ เขาตัดสินใจแล้วว่าจะเข้าร่วมกับกองทัพของจักรวรรดิในอนาคต ซึ่งหมายถึงการสังหารสมาชิกของเผ่าพันธุ์มืด แม้ว่าเขาจะไม่ได้ซ่อนอยู่หลังข้ออ้าง และปล่อยให้การปลูกฝังของจักรวรรดิมนุษย์ผู้สังหารนำทางเขา แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะแสดงความเมตตาใด ๆ หญิงสาวเห็นว่าคำพูดของเธอไม่ผล สีหน้าเศร้าสอยของเธอก็เปลี่ยนเป็นเย็นชา ขณะที่เธอยกมือขึ้นและยิงลูกไฟออกมา คาถานั้นถูกยิงออกมาจากมือของเธอแทบจะทันที เพราะเธอได้เตรียมมันไว้ตั้งแต่ที่เห็นเด็กหนุ่มแล้ว เคนคาดการณ์การโจมตีเช่นนี้ไว้อยู่แล้ว และพร้อมจะตอบโต้ ถุงมือซ้ายของเขาเปล่งแสง ขณะที่เขาใช้ระเบิดพลังจลน์ลงไปที่พื้น เกิดการระเบิดที่ส่งก้อนหินขนาดใหญ่หลายสิบก้อน พุ่งไปข้างหน้า ก้อนหินและลูกไฟหักล้างกันทำให้เคนปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าปีศาจขุมนรก ทันทีที่เขากำลังจะส่งหมัดไปที่คอของเธอ เขาก็ได้ยินเสียงของระบบคำเตือน มีคาถากำลังเข้ามาจากทิศ 8 นาฬิกา ดวงตาของเคนเบิกกว้างเมื่อได้ยินเช่นนั้น เขาตรวจสอบสภาพแวดล้อมอย่างถี่ถ้วนแล้ว ก่อนที่การต่อสู้จะเริ่มขึ้น แต่เขาก็ไม่พบใครเลย และถ้าไม่ใช้เพราะสนามพลังสแกนพื้นฐาน เขาก็คงไม่มีทางรู้จนกระทั่งสายเกินไป หลบไม่พ้นแน่ ทั้งยังสร้างการป้องกันที่อดสหะในเวลาอันสั้นแบบนี้ไม่ได้ด้วย จิตใจของเคนทำงานอย่างรวดเร็วเพื่อค้นหาวิธีรอด และเขาก็พบมัน เขาพุ่งไปข้างหน้าต่อ แต่แทนที่จะโจมตีที่ลำคอของปีศาจขุมนรก เขากลับคว้าคอและเอวของเธอก่อนจะหมุนตัว เด็กหนุ่มใช้ปีศาจขุมนรกเป็นโล่กำบังคาถานั้น ใบมีดเงาเล็กๆ หลายสิบเล่ม พุ่งเข้าใส่แผ่นหลังของปีศาจขุมนรก ตัดเฉือนเนื้อหนังราวกับไม่มีอะไรขวางกั้น และทิ้งรอยแผลลึกไว้ที่กระดูกสันหลัง เนื่องจากการป้องกันอย่างเร่งรีบ ใบมีดบางส่วนจึงโดนเคนด้วย เคนกัดฟันแน่นขณะที่ทนความเจ็บปวด และจดจ่ออย่างทิศทางที่การโจมตีมาจาก ความประหลาดใจและความโกรธปรากฏขึ้นในดวงตาของเขา เมื่อเห็นว่าผู้โจมตีไม่ใช่สมาชิกของเผ่าพันธุ์มืด แต่เป็นมนุษย์ ชายและหญิงคู่หนึ่งเดินออกมาจากที่กำบังหลังต้นไม้ รัศมีเงาสีดำแผ่ออกมาจากฝ่ายหญิง และปกคลุมคนทั้ง